ตัดภาพมาที่ฝั่งตะวันออกกันบ้างนะครับ ประเทศญี่ปุ่น <coughs> มาเข้าเรื่องการเมืองนิดนึงนะครับ ก็ได้นายกใหม่กันไปแล้วนะครับ คุณ Shigeru Ishiba นะครับ พอได้นายกคือการเมืองญี่ปุ่นเนี่ย มันมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความประหลาดนิดนึงนะครับ พอได้นายกใหม่ปุ๊บนะครับ ดูภาพด้านซ้ายเนี่ย คะแนนนิยมพรรคดีดขึ้นมาเฉยเลยครับ เขาเปลี่ยนตัวนายกบ่อยมากนะญี่ปุ่นเนี่ย คือญี่ปุ่นเนี่ยแทบจะเป็นการเมืองแบบพรรคเดียวไปแล้วนะ เป็น LDP เนี่ยครองมาหลายสิบปีแล้ว แล้วก็เปลี่ยนนายกใหม่ทีก็เรตติ้งมันก็จะพุ่งขึ้นทีอยู่ไปสักพักก็อาจจะทรงแล้วก็ลง พอเปลี่ยนใหม่ก็พุ่งขึ้นทีนะ ก็ไม่รู้ก็วนๆอยู่อย่างนี้นะ เป็นการเมืองที่ดูงงๆกว่าไทยด้วยซ้ำนะครับ
แต่คนล่าสุดนี่รู้สึกทำมาไม่กี่วันเองนะครับคุณทัศน์
ใช่ครับคือเหมือนแค่เปลี่ยนตัวคะแนนนิยมก็พุ่งเลย
เปลี่ยนละ
<chuckles> ก็นั่นแหละเป็นการเมืองแบบเฉพาะของประเทศเขานะครับแล้วเขาก็เลยเห็นว่าคะแนนพุ่งอย่างเงี้ยเขาก็เลยตัดสินใจประกาศเลยนะครับว่า 27 ตุลาคมนี้นะครับ เดี๋ยวญี่ปุ่นเลือกตั้งใหม่เลยนะครับ จริงๆตามกำหนดเดิมน่าจะเป็นช่วงแบบต้นปีหน้าแต่เอาไม่ต้องรอแล้ว เอาตอนคะแนนที่มันดีๆนี่แหละก็เลือกตั้งใหม่เลยนะครับ ก็ตี เหล็กตอนที่ยังร้อนๆนะครับ ทีนี้ก็ลองมาจับตาดูกันนะครับว่าแล้วที่นั่งในการเลือกตั้งเนี่ยที่นั่งสสญี่ปุ่นเนี่ยจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยพรรคใหญ่สุดก็คือ LDP นะครับที่เป็นพรรคฝั่งรัฐบาล สสเขาเนี่ยมีทั้งหมด 465 คนนะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือสักประมาณ 232 233 คนครับ ตอนนี้เนี่ยเลือกตั้งกันครั้งที่แล้วนะปี 2021 LDP ได้ไป 261 ที่นะครับ แล้วก็เขาจับมือร่วมกับพรรคที่ชื่อว่าโคเมโตะนะครับ อีก 32 ที่รวมกันก็ประมาณ 290 กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าเกินครึ่งไปเยอะมากแล้วนะครับ แต่ว่า ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนระดับเปลี่ยนกฎหมายที่เป็นรัฐธรรมนูญนะครับ constitution เขาได้เนี่ย มีขั้นตอนเยอะมากนะครับ คือเขาแก้รัฐธรรมนูญกันมาตอนหลังจบสงครามโลกครั้งที่2ครับทำให้แบบกองทัพมันขยายตัวยากกองทัพมัน limited ขึ้นมาเนี่ยแล้วกฎนั้นเนี่ยยังใช้มาถึงจนถึงปัจจุบัน ซึ่งถ้าจะไปแก้พวกกฎหมายที่เป็นระดับรัฐธรรมนูญนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ย ต้องใช้สสโหวตเกินกว่า2ใน3แล้วต้องขึ้นไปสวโหวตเกินกว่า2ใน3เหมือนกัน เสร็จแล้วต้องไปทำ referendum นะครับ ก็คือประชามติที่เราก็เคยโหวตกันเมื่อสักเกือบ10ปีที่แล้วนะครับ ก็คือ เป็นคำถามให้ประชาชนกลับมาโหวตกันเลย อีกเกิน 50% นะครับ ก็ต้องผ่าน3ขั้นตอนถึงจะระดับแก้รัฐธรรมนูญได้นะครับ แต่ด่านแรกเนี่ยลองมาดูกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขามีอยู่สักประมาณ290ที่นะ2ใน3ของ465เนี่ย มันคือประมาณ313ที่ ถ้า 2 พรรคนี้คะแนนออกมารวมกันเกินกว่าที่ว่าครับประมาณ 313 ก็คือมากกว่าปัจจุบันสักประมาณ 20 ที่เนี่ย ก็ผมว่าน่าจะมีข่าวพาดหัวข่าวให้ตื่นเต้นกันพอสมควรนะว่าเอ้ยคะแนนสสเกิน 2 ใน 3 แล้วเขาจะทำอะไรต่อเขาจะไปแก้พวกกฎหมายรัฐธรรมนูญเดินหน้าแก้ตอนนี้เลยไหมตอนที่เนี่ยทะเลจีนใต้บรรยากาศมันกำลังคุกรุ่นนะครับ ก็ติดตามมันดู แต่ตัดภาพมาที่เรื่องของนโยบายการเงินกันบ้างนะครับก็ตอนแรกเนี่ยคุณ Ishiba เนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นสายฮอกมากนะมองว่าขึ้นดอกเบี้ยต่อไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยไปพอขึ้นรับตำแหน่งแล้วเนี่ยก็ปรับคำพูดใหม่นะครับก็บอกว่าญี่ปุ่น ยังไม่พร้อมที่จะขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ กลับคำพูดเฉยเลย <laughs> นะครับเหมือนกับไปคุยกับ คุณประธาน BOJ มานะครับแล้วก็เปลี่ยนมุมมองแต่เราก็มองว่าการเมืองญี่ปุ่นเนี่ยไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อแนวโน้มดอกเบี้ยจริงนะครับเขาน่าจะมีอิสระพอสมควรที่จะตัดสินใจได้ปีหน้าน่าจะกลับมาขึ้นดอกเบี้ยต่ออีกครั้งนะครับซึ่งล่าสุดก็มีสัมภาษณ์ของอดีตผู้บริหารทางธนาคารกลางญี่ปุ่นครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าเขามองว่าน่าจะเป็นเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะครับอีกสัก 3-4 เดือนเนี่ยก็น่าจะขึ้นดอกเบี้ย ขึ้นไปอีก แต่ว่าเดี๋ยวญี่ปุ่นเนี่ยจนจะถึงก่อนหน้านั้นเนี่ยจะมีประชุมอีก2ครั้งก็คือเดือนนี้นะครับเดือนตุลาคมแล้วก็ช่วงก่อนคริสต์มาสนะครับประมาณกลางเดือนปลายเดือนธันวาคม แล้วก็ประชุมอีกทีเดือนมกราคมธันวาเรามองว่ามีโอกาสนะครับ ถ้าเขารีบก็เป็นไปได้แต่ว่าถ้ารอแบบข้อมูลครบสุดเนี่ยน่าจะต้องรอถึงเดือนมกราคมน่าจะเริ่มกลับมาขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นภาพ อัตราดอกเบี้ยญี่ปุ่นนะครับที่เราทำไว้ก็น่าจะเห็นว่าประมาณต้นปีหน้านะครับก็น่าจะเริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นสัก 0.5% หลังจากนั้นก็อาจจะขึ้นทีละ 0.25 0.25 ไปเรื่อยๆจนสักประมาณครึ่งแรกของปี 2026 เนี่ยดอกเบี้ยปลายทางญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะไปค้างอยู่ที่สักประมาณ 1% ครับ ซึ่งข้อมูลหลังๆของญี่ปุ่นนี่ก็ดีพอสมควรนะครับพวกค่าจ้างแรงงานต่างๆเนี่ยดูพอจะ support ได้ว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นตอนนี้มันเริ่มกลับมาเหมาะสมแล้วที่เขาจะเริ่มปรับนโยบายดอกเบี้ยให้มันกลับมาเป็นปกติมากขึ้นครับ บอกลาไอ้ ดอกเบี้ยติดลบทั้งหลายไปตลอดกาลแล้วนะครับ
จะขอเชิญชวนนักลงทุนทุกท่านช่วยโหวตนะครับสำหรับงาน IAA Best Analyst Award ปี 2024 นะครับก็ฝากโหวตทั้งทีมนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมของบล.ทิสโก้เราด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็สามารถโหวตได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 20 ตุลาคม ปี 2567 นะครับยังไงก็อยากจะขอฝากทุกท่านนะครับให้กำลังใจเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะโหวตนะครับก็ Scan QR ตรงนี้ได้เลยนะครับ